สวัสดีค่ะ รีวิว FLANNEL BLOUES ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเชิ้ตสก๊อตผู้หญิงนะคะ เชิ้ตสก๊อตผู้หญิง 45 กิโลค่ะ จำนวนก็ได้ประมาณสัก 200 ตัวบวกนะคะ เชิ้ตสก๊อตผู้หญิงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานคร่าวๆกันในกระสอบนะคะ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ ลูกค้าเปิดรีดนะคะ เดี๋ยวเราดูคร่าวๆ งานก็จะออกเป็น แขนสั้นแขนยาวผสมนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกเป็นแขนยาวมากกว่านะคะ แขนยาวมากกว่า ไซส์ก็ถือว่าเป็น normal size ทั่วไปนะคะ ไซส์เอเชียทั่วไป แบรนด์ก็จะเป็นแบรนด์รวมนะคะ รวมทั่วไปนะคะ อาจจะมีแบรนด์ที่เรารู้จักและก็แบรนด์ที่เราไม่รู้จักนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะได้เรื่อง สีลวดลายนะคะ รหัสนี้ สีสดสภาพดีแล้วที่สำคัญคือออกงานที่เป็น cotton นะคะ มากกว่างานที่เป็นสำลี ซึ่งถือว่าลูกค้าชอบนะคะ กระสอบลูกนี้ลูกค้าเปิดรีดนะคะ ลูกค้าเปิดรีดก็ไปเร็วเลยก็ได้ค่ะไม่เป็นไร กระสอบลูกนี้ลูกค้าเปิดรีดนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากจะให้รีดเพิ่มแจ้งได้นะคะ ค่าบริการในการรีดนะคะ เล็กน้อย ค่าบริการในการรีดนะคะ เล็กน้อย ลูกค้าก็จะไม่เสียเวลาในการทำผ้า คือของไปถึงลูกค้าก็ ขายได้เลยนะคะ ไม่เสียเวลาทำผ้า เปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเลยนะคะ เปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเลย ได้ทุกตัวได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบนะคะ ได้ทุกตัวได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นเลยนะคะ มีแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์นะคะ Forever Old Navy Sonoma Arizona นะคะ แบรนด์ก็จะ หลากหลายค่ะ Fendi นะคะ อาจจะมีแบรนด์ที่เรารู้จักและแบรนด์ที่เราไม่รู้จักนะคะ American Eagle อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันอยู่ดี งานจะออกเป็น ผ้าคอตตอน นะคะลูกค้ามากกว่าสำลี ซึ่งถือว่า คุ้มกับราคา เพราะถ้าเป็นคอตตอนล้วนๆเลยเนี่ยสูงมากนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาถูก นะคะ ต้นทุนเฉลี่ยก็ตกแค่ตัวละ10กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะในกระสอบ ลูกค้าส่วนใหญ่เวลาที่ ซื้องานตัวนี้ก็จะชอบให้รีดด้วยนะคะ เรารีดเองที่ร้านนะคะ เรารีดเองที่ร้าน โอเนวี่ คือเราจะบอกลูกค้าเสมอเลยว่า เปิดงานแบบไหน เปิดกระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น ได้ทุกอย่างได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบ ส่วนใหญ่มันก็จะออกเป็นแขนยาวมากกว่านะคะ กระดุมมุกมี สไตล์แฟชั่นมี แต่มันได้ cotton มากกว่าค่ะ ได้ cotton มากกว่าผ้าสำลี Mossimo นะ ก็ได้แบรนด์ดังๆ หลากหลายนะ นี่ ลายสดมากเลยอะ เนาะ เนี่ย ถ้ารีดนะพี่ สวยกว่านี้อีก คือแบบเนี้ยมันจะดู มันดูไม่ออกไง ว่าเอ้ย มันจะแบบ ประมาณไหนใช่ไหม แต่พอเวลาที่เรารีดเสร็จแล้วอะ สวยมากเลยพี่ รหัสนี้ได้ความสดค่ะ ความสดของผ้านะคะ สีของผ้านะคะ สดมากแล้วก็คุณภาพดี ใครสนใจรหัสนี้ก็แคปได้เลยค่ะพี่ แคป แจ้งแอดมินทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ เสื้อคลุมอะ ไม่เป็นไรเอาแต่ด้านนั้นก็ได้ ประมาณ 200 ตัวบวกค่ะพี่ ในกระสอบ 45 กิโล Abercrombie นะ อันนี้แบรนด์ที่มองเห็นก็ จะแจ้งลูกค้าได้นะคะ อาจจะเพื่อความรวดเร็วนิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเริ่มรีดแล้ว สีสดมากเลย เยอะด้วยนะ 200 กว่าตัว ใครสนใจรหัสนี้แจ้งมาได้เลยพี่จ๋า สกอตขายได้ตลอดกาลค่ะ ลายสวย H&M ค่ะ H&M Fendi นะ Lee Rider ค่ะ แบรนด์ดังๆเยอะนะเนี่ย เราอาจจะมองข้ามไปนะคะ เพราะบางทีเราก็รีบนะ Wrangler นะตัวเมื่อกี้ Wrangler Wrangler เห็นไหม บอกแล้วว่าแบรนด์เยอะ เราอาจจะมองข้ามไปบางทีมัน รีบนะคะ ไซส์ก็ถือว่าเป็นไซส์เอเชียนะคะลูกค้า ไซส์ผู้หญิงเอเชียบ้านเราอาริโซนา คือจะไม่มีงาน oversize นะคะ งานไซส์ใหญ่จะไม่มี จะเป็นไซส์ปกติเลยนะคะ สวยทุกตัวเลยนะ ผ้าสดมากเลยนะ Wrangler ได้หลายตัวนะ โอ้ งานใหม่ deadstock นะ ป้ายห้อย รีวายค่ะ รีวายก็มาลูกค้าดู American Eagle Gap ค่ะ เนี่ย นี่ขนาดแบบว่าข้ามๆไปเยอะมากเลยนะ
เคยเห็นแล้ว
เห็นแบรนด์กันเพียบเลยนะเนี่ย จริงๆ ถ้ามีเวลานะ เราจะแบบ โอ้ แบรนด์มันเยอะจริงๆนะ นี่แค่ข้ามไปตั้งเยอะนะ ยังเห็นแบรนด์นั้นเยอะมากเลย Fendi ค่ะ รหัสนี้เลยพี่จ๋านะคะ Flannel Brown ค่ะ Flannel Brown นะคะ เชิ้ตสก๊อตของผู้หญิงนะคะ แคปหน้าจอคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ สอบถามน้องแอดมินทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ